ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง CWM Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้า ครับแล้วก็ผู้ร่วมงานทุกท่านนะครับเรียนท่าน กำนันชำนาญคุ้มรอดกำนันตำบลมาบปะเขา ครับผม นายชยาไขศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมาบปะเขาในนามของคณะกรรมการวัดตันกง กำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลมาบปะเขา คณะครูโรงเรียนวัดตันกงธรรมศิยธร และผู้ร่วมงานทุกท่าน ขอขอบคุณท่านกำนันชำนาญคุ้มรอดกำนันตำบลมาบปะเขา ที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานปิดทองประจำปีวัดตันกงในครั้งนี้ วัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ เพื่อเททองหล่อลูกเหมือนพระครูวัชรกิจานุกูลถนอม สามนิโยอดีตเจ้าอาวาสวัดตันกงซึ่งเป็นที่เคารพสักการะบูชาของประชาชนในหมู่บ้านและละแวกใกล้เคียงทั่วๆไป การปิดทองพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ประจำวัดและถาวรวัตถุต่างๆภายในวัดรวมถึงนมัสการปูชนียสถานและปูชนียวัตถุที่สำคัญของวัดการปิดทอง อดีตเจ้าอาวาส วัดตันกงได้แก่หลวงพ่อผิว หลวงพ่ออุ่นซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของคนในชุมชนและศาสนาธิกชนทั่วๆไป รวมทั้งส่งเสริมให้เยาวชนประชาชน ร เกิดความภาคภูมิใจเห็นคุณค่าและความสำคัญของประเพณีไทย ร่วมอนุรักษ์ประเพณีที่จะสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นต่อไป การจัดงานในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลมาบปะเขา กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการวัด และพี่น้องพุทธศาสนิกชนชาวตันกงและหมู่บ้านใกล้เคียงทุกท่าน บัดนี้ได้เวลาเป็นบรมมงคลแล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านกำนันชำนาญคุ้มรอด กำนันตำบลมาบปะเขาเก่า เปิดงานปิดทองประจำปีและให้โอวาทในลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญครับ
เรียนนายชัยยาไขศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมาบปะเขาผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการวัด สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลมาบปะเขาคณะครูโรงเรียนวัดตาลกงธรรมศรียาธรและผู้เข้าร่วมงานทุกท่านผมนายชำนาญคุ้มรอดกำนันตำบลมาบปะเขามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานปิดทองประจำปีวัดตาลกงในวันนี้วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม สาม วัน สาม คืน จากการกล่าวรายงานจะเห็นได้ว่าวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้เพื่อเททองหล่อรูปเหมือนพระครู วัชรกิจจานุกูลพระถนอมรมณีโยอดีตเจ้าอาวาสวัดตาลกง และ ปิดทอง ถาวรวัตถุต่างๆในวัดตาลกงรวมถึงนมัสการปูชนียสถานและปูชนียวัตถุ ที่สำคัญของวัดอดีตเจ้าอาวาสหลวงพ่อผิวธรรมศิริหลวงพ่ออุ่นสุกาโมซึ่งเป็นที่เคารพนับถือสักการะของทุกคนในชุมชน และ ศาสนิกชนโดยทั่วไปเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตรวมทั้งเป็นการดำรงรักษาพระบวรพระพุทธศาสนาที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ผมขอขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนาผมขออวยพรให้การจัดงานในครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจไว้ทุกประการบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิดงานปิดทองประจำปีวัดตาลกงพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ บัดนี้
คอยเพ่งพิง ทั้งปีก็ไม่ มา อย่ามัวงมงายเจ้าคงแน่
เพลงเมืองพระธรรมะของใจ และที่ดังคือราวความสวยงามด้านหน้าเวทีที่ถ่ายทอดสู่สายตาพี่น้องมิตรรักนักรำทั่วทุกชมรมทั่วทุกสถานที่ณขณะนี้นะครับ คือความสวยงามของน้องๆนางรำทีมงานจาก วัด ผมเมืองเพชร น้องโบนภาพรและ เพชรโสภา ค่ำคืนนี้ได้รับเกียรติจากทีมงานของเวทีไฟแสงสีเสียงตาตาจาก นะครับก็ในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทนี้แบ่งเป็นเวทีละหนึ่งร้อยบาทนะครับไม่สามารถเหมาได้ทั้งสามเวที
การงานไม่ทำเลยนางเลยแต่ตีตอกไทยฟินมันทั้งวันไม่ยอมนอนนอนพอทำงานโลทำสองแม่ยิงรู้ทำอะไร การงานไม่ทำลำแต่ติ๊กตอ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 กติ๊กตอกติ๊กตอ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 กงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอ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 กติ๊กตอกติ๊กตอก ตอกตอกงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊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 กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอก อากาศการไม่ช้าเลยนางเลยนะตีตอกไทยพิมพ์มันทั้งวันไม่ยอมนอนนอนพอทำงานโลทำสองแม่ยิงรู้ทำอะไร เอ๊ะ งานการไม่ทำรำแต่เอาเลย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 แปะแปะเอาเลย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 แปะแปะเลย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 แปะแปะเอาเลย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 แปะแปะ หมดรอบ ใจ แต่กิ่งการใบทางแรงลม มีดอกสีแดงน่าชวนชมล้อแมลงมาดมชวนฉันป่า
All right, you ready?
Street Fighter six.